คำที่สาม
ค่ะ
เทือกเขา
เทือกเขาใช่ค่ะใช่ค่ะ
เทือกเขานะฮะนี่นี่นี่เด็กป
นะคะ ค่ะ
ห้า ป หกนะครับกำลังจะเขียนคำว่าเทือกเขานะฮะ
ค่ะ
อ่าแมงมุม
ค่ะ
ถูกนะฮะ
ค่ะ
เปลือกหอย
ใช่ค่ะคำนี้นะคะ
คำที่หกผมเดาไม่ออกเลยอาจารย์เฉลยหน่อยครับว่าเขาต้องการเขียนคำว่าอะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อคำที่หกเนี่ยคือคำว่าธงชาติ
คุณผู้ชมครับนี่เด็กป ห้า ป หกกลุ่มตัวอย่างกำลังจะเขียนคำว่าธงชาตินะฮะ นักวิชาการด้านการศึกษาเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจจากกระทรวงศึกษาธิการที่ได้สำรวจประชากรนักเรียนในประเทศไทยพบว่า มีจำนวนนักเรียนที่ไม่สามารถอ่านออกเขียนได้เกือบ สี่แสน คนทั่วประเทศซึ่งเป็นปัญหาสำคัญระดับประเทศ เนื่องจากการอ่านออกเขียนได้เป็นทักษะพื้นฐานที่ทำให้เด็กสามารถเรียนรู้ในชีวิตประจำวันต่อไปได้สิ่งที่ทำให้เด็กไม่สามารถอ่านออกเขียนได้มีหลายปัจจัยได้แก่สิ่งแวดล้อมความเข้าใจในการเรียนความสนใจการเรียนที่แตกต่างกันและอีกสิ่งหนึ่งคือพัฒนาการทางด้านสมองที่เรียกว่าความบกพร่องทางการเรียนรู้หรือ แอล ดี ย่อมาจาก Learning Disabilities
ปัจจัยที่ทำให้เด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะจะมี หลายปัจจัยนะคะ หนึ่งด้วยตัวของของเด็กเองนะคะตัวของเด็กเองเนี่ยเด็กบางคนเป็นเด็ก แอล ดี หรือที่เรียกว่า เอส แอล ดี หรือเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้อันนี้เกิดจากตัวเด็กเองที่เป็นเรื่องของสมองนะคะเป็นการทำงานของสมองซึ่งอาจจะมีการทำงานที่ผิดปกติเลยส่งผลให้เด็กเนี่ย เขาเรียกอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เด็กกลุ่มนี้นะเป็นเด็กที่บางคนเฉลียวฉลาดนะคะตอบคำถามได้พูดคุยได้ทำอะไรที่ลงมือปฏิบัติอย่างเงี้ยเขาจะทำได้ดีแต่เขาจะมีปัญหาที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แม่พูดคำว่าอะไรนะคะท้องช้างลิงถ้าเกิดเขาตอบกลับมาท้องช้างลิง หมายความว่าเขาจำแล้วเขาก็เรียงลำดับจากการจำเนี่ยได้ดีแต่ถ้าเกิดสมมุติเราบอกท้องช้างลิงเขาบอกลิงแปลว่าส่วนหน้าน่ะเป็นไงคะเขาไม่สามารถที่จะจดจำได้เพราะนั้นเวลาที่ครูอธิบายอะไรไปในในต่อไปที่เขาไปเรียนรู้เขาก็อาจจะลืมในส่วนหน้าแล้วก็ทำไมคะได้ในแค่ในส่วนหลังเท่านั้นเพราะนั้นการทดสอบอย่างเงี้ยเราจะทำให้เรารู้ว่าเด็กคนไหนจำเป็นที่ต้องได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของอะไรบ้างค่ะ
หากเด็กในความปกครองของคุณผู้ชมรู้สึกว่าตัวเองเรียนไม่เก่งไม่อยากไปโรงเรียนเพราะต้องเรียนซ้ำๆพูดจาฉลาดแต่อ่านเขียนคำนวณได้ไม่ดีอาจมีแนวโน้มที่จะเกิดความบกพร่องทางการเรียนรู้ซึ่งครูและผู้ปกครองต้องให้ความสนใจในเรื่องสื่อการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมที่จะช่วยเหลือบรรเทาพฤติกรรมการเรียนรู้ได้ถูกต้องและถูกวิธี
เราใช้แบบทดสอบเหล่านี้ในการคัดกรองเด็ก นะคะว่า เด็กเด็กเสี่ยงในระดับปฐมวัยซึ่งอยู่ในวัย สี่ถึงหก ปีเนี่ย มีภาวะเสี่ยงในด้านใดบ้างพอเราทราบแล้วว่าเด็กเป็นอย่างไรเราก็ประเมินเด็กแล้วเราก็สอน สอนในที่นี้เนี่ยถามว่าทำไม แอล ดี เนี่ย ถึงจะต้องสอนในเรื่องของการอ่านการเขียนซะตั้งแต่ปฐมวัยถ้าเราปล่อยให้ให้เด็กเนี่ยโตไปจนถึงป สาม แอล ดี ตัวจริงเสียงจริงเนี่ย นั่นคือหมายความว่าช้าแต่ถ้าเราจัดการตั้งแต่ระดับปฐมวัยเด็กก็จะหมดปัญหาในเรื่องของภาวะ แอล ดี
ขณะที่รัฐบาลกำหนดเป็นนโยบายไว้ว่าเด็กที่จะจบประถมศึกษาปีที่หนึ่งจะต้องอ่านออกเขียนได้ จากสถิติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เด็กนักเรียนชั้นป หนึ่ง อ่านออกเขียนได้ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเด็กนักเรียนที่ยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อาจเกิดจากปัจจัยรูปแบบการสอนของครูที่แตกต่างกันออกไปซึ่งครูจะต้องช่วยคัดกรองเด็กนักเรียนแต่ละคนตามกฎของกระทรวงศึกษาธิการและแจ้งไปยังผู้ปกครอง
จากการสำรวจนะคะเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่ เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่โรงเรียนรายงานมาเข้าสู่สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษตามระบบเซตที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะประมาณ สามแสนสองหมื่น คนเศษนะคะประมาณนี้ก็มากพอสมควรเลยค่ะผู้ปกครองมีส่วนสำคัญ เท่าๆกับคุณครูที่จะต้องช่วยกันดูแลเพราะงั้นผู้ปกครองต้องยอมรับและเข้าใจในในความเป็นลูกของตัวเราว่าขณะนี้เนี่ยถ้าผ่านคัดกรองแล้วลูกของเรามีแนวโน้มหรือจะเป็นอย่างนี้เนี่ย คุณครูก็ต้องสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครองถ้าผู้ปกครอง มั่นใจว่าลูกเราเป็นอย่างนี้จริงๆยอมรับได้อะไรได้ก็จะได้ช่วยกันพัฒนาลูกของเราหรือลูกศิษย์ของคุณครูซึ่งเป็นลูกของเราเหมือนกันนี้ได้เขาจะได้เรียนรู้ที่ที่เหมาะสมกับตัวเขาแล้วเขามีการพัฒนาได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมครับเด็ก แอล ดี คือเด็กที่มีสติปัญญาในเกณฑ์ปกติหรือเหนือกว่าเด็กอื่น แต่บกพร่องในการเรียนรู้ในด้านใดด้านหนึ่งหรือช้ากว่าเด็กที่มีอายุเท่ากัน การบกพร่องทางการได้ยินไม่ได้เกิดจากความพิการปัญหาทางอารมณ์หรือการขาดเรียนฉะนั้นหากลูกๆของท่านมีลักษณะการอ่านเขียนเช่นนี้ อย่ารอช้าที่จะคัดกรองเพื่อรับมือและแก้ปัญหา จะได้พัฒนาไปสู่การอ่านออกเขียนได้และคำนวณได้คล่อง คำแรกนี่ ผมเดาไม่ออกเลย
อ่าค่ะ
เขาจะเขียนคำว่าอะไรครับ
คำแรกเนี่ยเป็นคำว่าสัตว์นะคะ
สัตว์วอแหวนกาลันนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ณัฐพงษ์ มูฮัมหมัดทีมสนามข่าว รายงานครับ